สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอาทิตยาชมพูวิเศษ รหัสนิสิต 67010410086 อยู่ชั้นปีที่ 1 คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ อาหารที่ชอบของหนูนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูสับ แล้วก็ต้องโปะหน้าด้วยเกี๊ยวค่ะ นี่เลย อาหารที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเค้กโอรีโอค่ะ ซื้อมาจากตลาดน้อยค่ะ